เอาล่ะวัยรุ่นทั้งหลายนะ ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า The Motuary Assistant นะครับผมนะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าก็นั่นครับผมนะ เป็นเกมแนวชันสูตรศพนั่นเองนะซึ่งจะมีเรื่องราวอะไรสยองขวัญยังไงก็ โอเคปะเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับผมนะทุกคนฮะ
Weird.
ไอ้ย่าตื่นมาแล้วว่ะเฮ้ย อันนี้เรา อยู่ที่บ้านใช่
No, I know. It, it wasn't even my fault that he
ไหม หรือว่าอยู่ที่คอนโด เหมือนเราอยู่คอนโดเลยอะแต่ว่าไอ้กูจะบอกว่าบ้านก็ไม่ได้เลยมันเหมือนอยู่คอนโดแกไม่รู้อะนั่นแหละฮะโอเคปรับ setting แป๊บนึงฮะเนื่องจากว่ามัน <laughs> กระตุกนิดๆหน่อยๆนะเออปิด VSync เลยเผื่อมันจะลื่นขึ้น โอเคไม่ต่างเชี่ยเลยเลย <laughs> โอเค อันนี้อะไรอะกุญแจเหรออุ้ยกุญแจไปเปิดอะไรอะอพาร์ตเมนต์ car รถ นี่อะไรเนี่ย มันหยิบจับได้ด้วย อ๋อเป็นซองขนมทำไมอ่ะโอ้โหระบบคิดมึงยังทำให้กูเล่นเนาะเอออ่ะไปไปไปออกดีกว่านะเออออกออกแล้วละออกแล้วละโอเค ออกได้เฉยเลยนึกว่าจะออกไม่ได้ปกติเกมออกยากอุ้ยมาแล้วว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่คืองานในป่าใช่ไหมเนี่ยกูต้องมาทำอะไรนะอ๋อชันสูตรศพว่างั้นเหอะเออนี่แหละครับไม่เรียกงานไม่ยากจนนะฮะก็โอเคปิดประตูก่อนแล้วยุงเข้าเปิดดีวะ
All right. Guess I'll head to the back and get started.
<laughs> เผื่อผีมาแล้วเราวิ่งหนีทันอะไรเงี้ยเออก็รู้เดี๋ยวเกมสยองขวัญนะฮะเราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเอาล่ะทีนี้เราก็เข้ามากันแล้วนะฮะอันนี้อะไรอ๋อเป็นไหเออไม่ใช่ไหมันเรียกว่าไหเหรออุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเสียตังค์กูเฮ้ยจ้าโอเค <laughs> ทดสอบว่ามันจะแตกหรือเปล่านะฮะนี่คืออะไรอะคีย์บอร์ดฮะอ๋อมันคืองานของเรานี่เองเอาล่ะไหนดูซิว่ามีอะไรทำบ้างเนี่ยฮะในห้องนี้อันนี้คืออะไรรายงานเหรอตอกบัตรอะไรเงี้ยปะไม่น่าใช่ผมว่าไม่น่าทำ <laughs> ไม่น่าใช่ผมว่าไม่น่าใช่ดูห้องอื่นก่อนเออไหนดูซิมีอะไรบ้าง
ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรน่าสนใจเลย โอเค เรามาดูห้องนี้กันดีกว่านะฮะ ห้องนี้อุ้ยมีกระจกด้วย ว้าว gaming หืมเราได้เห็นตัวตน เราเป็นผู้หญิงนี่หว่า เฮ้ย สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้หนูจะมาเล่นเกม เออชันสูตรศพนะคะ อุ้ยประตูไฟปิด โอ้ยเปิดดีกว่า เปิดไฟดีกว่านะฮะอย่าปิด เดี๋ยวมันมันหลอกหลอนเรา เราเปิดประตูทิ้งไว้เมื่อกี้นี่แหละ อันนี้อะไรอะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้มันให้เราทำอะไรอ่ะ ห้องก็เปิดไม่ได้ ไม่มีทางให้ไป เดี๋ยวเราค้นลิ้นชักดูก่อน เผื่อจะมีอะไรน่าสนใจ เพราะว่าผมยังไม่เปิดดูเลย อุ้ยนี่อะไรอ่ะ ไม่น่าจะเก็บได้มั้งผมว่า โอเค เก็บไปได้ ไปชั้นอื่น อุ้ยกุญแจ สวยเลยครับ ห้อง ห้องที่ล็อก อุ้ยวิธีการใช้ อ๋อ โอเค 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 เข้าใจละ เข้าใจละ ก็คือการที่เราไปที่ประตูฮะ แล้วก็คลิกขวาปึ๊บ แล้วก็เลือกของที่เราต้องการใช้ โอเค เปิดประตูแล้ว เอาล่ะ หลังจากนี้คือของจริงแล้วล่ะ ไหนดูซิข้างนอก โหแม่ง นี่กูอยู่ไหนเนี่ย ปรับภาพก่อนมันกระตุกว่ะ ลองปรับโลเลยโอ้เกมค้างโอเค ลื่นยังน่าจะลื่นแล้วมั้งก็จังไม่ค่อยลื่นแต่ไม่เป็นไร ได้อยู่นะฮะอยากรู้จริงๆเลยนี่เรามาที่ไหนเนี่ยไม่มีแต่ป่ากูนึกว่าอยู่ไม่ได้อยู่ในเมืองเลยเหรอ อย่างนั้นก็อยู่ในเมืองจะได้รู้สึกชื่นใจหน่อยคนก็ไม่มีนี่กูอยู่คนเดียวโหเห็นศพแล้วกูว่านะ เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจ เอาล่ะห้องนี้คือห้องอะไรกันอ๋อโอเคแค่หันไปดูก็เห็นแล้วว่ามันเป็นห้องอะไร รู้ได้ทันทีเลย อันนี้ห้องเย็นปะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูโซนนี้กันบ้างนี่ฮะว่ามันมีอะไรอ๋อมีคอมนี่เอง วิธีการใช้เหรอนี่ อืม ก็ยังงงๆแฮะ ไหนลองเราลองกดดูสิ ยังไงกดได้ปะ มันจะยังทำอะไรไม่ได้นะครับผมว่า อาจจะต้องไปทำอย่างอื่นก่อนอุ้ยมีกุญแจ กุญแจกุญแจเก่าๆ ของมิสเตอร์เดเวอร์ใช่ปะ เมื่อกี้รีบเก็บไปหน่อย อันนี้คืออะไร เปิดได้ไหมผมว่าเปิดได้ป่ะ อ้าว <laughs> แล้วเปิดได้จริง ไม่เดานะเนี่ยโคตรเดาเลย สมุดอุ้ยมีสมุดแล้วอ่านไม่ออกขอโทษครับผมนะอ่านไม่ออกขอขอโทษด้วย โอเค เรามาดูศพคุณลุงดีกว่าว่าเราทำอะไรเอ้ยทำไมไฟดับวะ ตอนแรกมันไฟติดไม่ใช่หรือไง What the fuck ใครไปปิดไฟเนี่ยเปิดไฟตรงไหนวะ มีที่เปิดไฟปะ โอ้โห <laughs> มีโลงแบบ มีศพ อืมจากที่ผมอ่านดูแล้วดูเหมือนว่ามันจะบอกว่านำศพเข้าห้องเย็นอ่าฮะ อ๋ออย่างนี้นี่เองโถเอ้ยเอาแล้วหันจอไม่ได้หรือไง เอาหันมองไม่ได้ทุกคน ผมหันจอไม่ไปว่ะ เอ้า <laughs> หันไม่ไป ห้องนี้โอเค กูปิดแล้วเหรออุ้ยโหไม่ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิดเดี๋ยวมาเจอ เดี๋ยวมาเจอเพ เราทำใจยากไปไม่เป็นไรลากหันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราลากไปอย่างนี้แหละ ลากไปอย่างนี้แหละ โอ้ยมัน มันติดต่อยากจังวะอ๋อ มันจับยากจังเลยนี่ ได้ยังอ่ะโอเค โอเคละ เอาล่ะทีนี้เราก็ นำศพเข้าห้อง เข้าห้องอันนี้เรียกว่าห้องหรือเปล่าวะมันเรียกว่าอะไรวะทุกคนแล้วผมไม่รู้แล้วกันนะเอาไปง่ายเอาง่าย กูเรียกว่าห้องแล้วกันโอเคไหม เอาเอาใส่เอาใส่ห้องนี้ห้องนี้มีชื่อห้องเดียว แล้วมันหันไม่ได้ดิมันหันยังไงวะ ค่อยๆกดเหรอ นี่ปะ อ๋อ ไม่ต้องหันหลายๆรอบคือต้องลากเมาส์หลายๆรอบอะโอ้โห ยังไงต่อทีนี้อ้าวไม่ได้อีก เนาะทำไงวะทีนี้ <laughs> ทำไงต่ออ่ะ เอาดึงไม่ได้ เดี๋ยวนะไปมึงลากลากลูกออกมาก่อนปะ หรืออาจจะต้องตรงๆเดี๋ยวตรงอ่ะลากออกมาก่อนออกมาก่อน ไม่ได้ปะ ยังไงนะอ๋อ ดึงอย่างนี้นี่เองโอเคเข้าใจละแม่งเกมเกือบเข้าใจยากเลยเนี่ยเกือบไม่เข้าใจนี่ปะอุ้ยโอเคโอเคโอเคทีนี้อ๋อทีนี้ลากแกเข้าไป ปะ โอเคทีนี้งานเราก็เสร็จแล้วนะฮะไปกลับบ้านดีกว่าไปไปอืมกว่าจะหันไป ไหนดูแฟ้มสิ ฮะ อะไรอ่ะ ทำไมเริ่มใหม่ โอเคกูเข้าใจละมึงให้กูทำศพต่อไปสินะ <laughs> หมายความว่ายังไงหมายความมึงต้องการให้กูเอาศพนี่ลากได้ปะวันนี้ลากได้ผมว่าเราไม่ต้องไปยุ่งกับแกดีกว่า เราเอาศพใหม่ดีกว่านะเอาศพใหม่แล้วกันโอ้ยย่า แม่งทำใจไม่ค่อยได้เลยว่ะ กูเจอศพนี้กูทำใจไม่ค่อยได้เลยติดเหลืองบอกว่าเนี่ย
All right, let's check you out.
โอเค อะไรต่อครับทีนี้ อ๋อชันสูตรศพใช่ปะ ดูว่าศพมีร่องรอยแผลอะไรโอเคมีแผลละมีอันนึง โอเคทำไงต่อ
I can't, I can't, I can't use that here.
ทีนี้ อ๋อเหมือนจะไม่ได้นะฮะ I can use that here โอเคอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่มีอะไรนะฮะลงเลย ส่วนขาก็อู้ขาสวยนะเนี่ย พอดูส่วนบนเนี่ยมันก็แปลกๆนิดนึงนะ โอเค ไม่มีอะไรนะฮะ เหมือนจะไม่เจอร่องรอยอะไรแล้ว ข้างหลังมีปะ ข้างหลังก็เหมือนจะมีนะใช่ปะ เออมีมีมีโอเคนึกว่าเป็นฝอยไม่ใช่มันฝอยหรือเปล่าวะ เอาล่ะโอเคทีนี้เรามาต้องมาที่คอมสินะเพราะว่าเราต้องกรอกข้อมูลนี่ไงเราได้ข้อมูลแล้ว โอเค อ๋ออย่างนี้นี่เองคือต้องทำอย่างนี้โอ้ สบาย ชิวๆนึกว่าจะให้พิมพ์นะเนี่ยตอนแรกผมนึกว่ามันให้พิมพ์นะนะสุดท้ายไม่ได้พิมพ์นี่หว่า แขนแขนแขนขวา ซ้ายและขวาโอเค อ่ะอ่ะน่าจะหมดแล้วแหละผมว่า อีกศพปะไม่หรอกมั้งผมว่าอุ๊ย เห็นอะไรวะ <laughs> เมื่อกี้ใครที่ไม่เห็นลองกลับไปดู
I need
เอาละแผ่นนี้ เอาทำอะไรวะตรงนี้ปะเดี๋ยวไปดูไปดูกัน อุ้ยมีเสียงอะไรวะ เสียงฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายวะผมไม่มั่นใจเลยโอเคผมว่าน่าจะเป็นตรงนี้แหละ
Time to embalm.
เอาล่ะไหนดูซิมันให้เราทำอะไรต่อครับ อืม อืมอ่านไม่ออกเว้ย ลองเดาไปก่อนแล้วกันนะฮะผมจะไม่แปลภาษาแต่ผมจะลองเดานะฮะ
That's not it.
โอ้โหเสียงอย่างนี้นี่เป็นเสียงของรากไม้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่เป็นเสียงเธอเองเหรอเนี่ยอืม อันนี้การอาณาเขตหรือเปล่าครับเนี่ยทำไมทางมันดูไร้ที่สิ้นสุดจังเลยอ่ะแหมได้วิชาจากอาจารย์โกโจมาสินะ โหยอ้าว กลับ <laughs> กูมาแล้วกลับไม่ได้เฮ้ยเยี่ยแม่งโดนกลางอาณาเขตใส่แล้วว่ะ ทำไงดี ทำไงดีเอ้าเฮ้ย หายอ๋อกลับไปแล้วนึกนึกว่าไปไหนโอ้บ้าเอ้ย เอ้ยอะไรล่ะ God has left you พระเจ้าจะทอดทิ้งแก พระเจ้าอะไรไม่เชื่อหรอกพระเจ้ามีจริง ไม่เชื่ออุ้ย ไฟกระพริบนี่เป็นการทักทายสินะใช่ไหม <laughs> ก้มไปก่อนเลยก้มเดินแบบไมเคิลแจ็คสัน กูก้มเดินแบบไมเคิลแจ็คสันเลยกูไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะฮะอย่างน้อยมันก็คงจะโดนตูดกูก่อนก่อนที่มันจะพุ่งมาใส่กู อะนะใช่ไหมอุ๊ยเดี๋ยวนะ พระเจ้าจะทิ้งแก โอเคแต่ว่าเหมือนจะไม่ใช่พระเจ้าแล้ว อันนั้นคือใครนะโอ้โหมันจะเป็นพลังงานบางอย่างนะนั่นน่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมถือถือแล้วไปหาดีกว่าเอ้ยเป็นไงไม่โดนนะเป็นไงเพราะว่าคีย์บอร์ดมันช่วยไงเออ อ๋อเมื่อกี้น่าจะเป็นการคิดนะครับผมนะก็คือกลับมาที่เดิมนะเมื่อกี้อาจจะเป็นแค่การคิดเฉยๆนะฮะไม่มีอะไรเลย โอเคนะฮะกว่าจะเสร็จแม่ใช้เวลานานชิบหายเลยนะฮะกว่าผมจะหาอะไรต่างๆมาได้นี่ไม่ใช่ สั้นๆนะครับ โอเคไหนต่อทำอะไรต่อครับทีนี้อันนี้ต้องทำอะไรอุ้ย อุ้ย พี่แกขยับได้แล้ว อันนี้เป็นการคิดหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเข้ามาก่อนไม่ทำอะไรนะมันจะมันเดี๋ยวมันจะป่วยไม่สบายเอา ฝนตกเลยครับข้างนอกเข้ามาก่อนโอ้ยนี่แม่งดื้ออีกแล้ว ทำไมต้องดื้อมันด้วยวันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ กูว่าเหมือนมันจะ ดักกู <laughs> เออมันจะดักกูแล้วป่ะเฮ้ย แม่ข้างหน้านะอะไรนะนะ นี่นี่จุกหลบสายตาไม่เห็นครับไม่เห็นไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ไม่เห็น เดี๋ยว ไอสัตว์สัญลักษณ์แบบนี้กูว่าใช่โอ้โบกมือทักทายกันอย่างนี้แม่อยากใจชวนดี อืมอืมดูมือดูมือหันตูดเข้าแล้วกันเฮ้ยแม่จกตูดกูแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย เอ้าอยู่ไหนครับทีเนี้ย โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวกูอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหโดนกาอาณาเขตกูว่าแล้วแม่งอาจารย์โกโจไม่น่ารับมันเขาไปทำ ไม่ใช่ทำดิไม่น่าไปฝึกวิชาเลยให้มันกางอาณาเขตใส่ผมดูดิแม่งกางอาณาเขตมิติและขอบเขตให้ให้ผมเนี่ย แล้วกูอยู่ไหนเนี่ยโอ้โอ้ นี่มันที่ไหนวะเนี่ยไปไปแล้วกัน อ่ะนะ อุ้ยเหี้ยแม่งเฮ้ย มาอย่างงี้เหรอเหี้ยโอ้ยแล้วกูจุกบ้าไปแล้ว มันเหมือนพลังการกางอาณาเขตน่าจะหมดไปนะฮะ ไปแล้วกูไม่ทำแล้วงงงานเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้งานตังเท่าไหร่วะเนี่ย แม่งกลับไม่ได้อีกเกมบังคับให้กูอยู่โอ้พี่ไม่เหรอพี่มันเป็นของจริงเมื่อกี้มันไม่ใช่ของเล่นแม่งกูเห็นถ้ามันเป็นของ เล่นนะนะ กูคงไม่เห็นสัญลักษณ์เมื่อกี้หรอกนี่ทำอะไร เปิดแผลเหรอ
I'm missing something.
อุ้ยเปิดแผล ว่ะ
I can't use that here.
ไงต่อทีนี้ โอเคต่อไปแล้วก็ เอากรรไกรปึ๊บ ไงต่อฮะ ทีนี้
That's not it.
เอา ต้องทำไงวะ โอ้ยแกพี่แกอยู่อีกแล้วว่ะแม่งรอบแรกมาแต่ไม่แต่ว่ารอบนี้ไม่หายว่ะ เดี๋ยวพี่แกจะอยู่นะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ย โอ้อุ้ยไอ้เหี้ยช็อตนี้ให้ผมทำอะไรต่อครับพี่ เฮ้ยโอ้ เดี๋ยว กูเจอมึงไปแล้วเมื่อกี้ไอ้ หุย อุ้ยแต่ว่ารอบนี้แกไม่จำว่ะ แกไม่จำ โอเคต่อ โอ้ยกว่ากูจะหาได้มึงนี่เนาะนานเหลือเกิน ในตอนทีนี้ โอเคน่าจะต้องกดอันนี้นะฮะนี่ไง อ๋อเป็นการดูดเลือดนะฮะเหมือนจะเอาไปให้แวมไพร์กินนะฮะหรือเปล่า อาจจะไปทำก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าฮะเอออาจจะทำเดี๋ยวนะ ไอสัตว์ มึงอีกแล้วไฟ กูว่านะถ้ากูเดินเข้าไปมันต้องมีอะไรแน่ๆแต่เราเราไม่เดินฮะเราจะอยู่ตรงนี้แหละ เพื่อความปลอดภัยเราต้อง safety เข้าไว้แม้หัวใจเราวายก่อนเกมจบ นะฮะ โอเคเล่นหมดแล้วไงต่อครับทีนี้ปิดเครื่องปะ โอเค ปิดเครื่องแล้วไงต่อครับทีนี้ โอ้อุ้ยไม่งานไวว่ะ งี้แหละหัวหน้าถึงจะให้โบนัส กลับได้ยัง ยังกลับไม่ได้นะผมว่าอะไรต่อทีนี้ อ๋อ เดี๋ยวนะมึงยังต้องเติมเลือดอีกเหรอเนี่ยเอา ทำเพื่ออะไร กูถามจริงหรือเมื่อกี้เลือดเมื่อกี้อาจจะมีเชื้อได้นะเว้ยทุกคนนะ มันอาจจะมีอะไรที่จ้องเราอยู่ก็ได้นะฮะ มันต้องมีเหรอวะ มันจะหมดแล้ววะ
There we go.
มีไหม ฮะ ไม่มีว่ะโอ้มี <laughs> มีดิน่ะแขกของเราเห็นปะดำๆเลยสวัสดีครับพี่ อุ๊ยตาแดงเลยอุ๊ย พี่อย่าปิดไฟผมดิผมทำงานอยู่พี่อย่าปิดไฟผมผมทำงานอยู่รู้จักปะเดียว แม่งอยู่ที่มืดที่ไรใจคอไม่ค่อยดีเลยไงต่อครับทีนี้ ล้างศพเหรอ โอเคหมดแล้วมั้ง ทำได้แล้วโอเค น่าจะต้องล้างแล้วผมว่า ล้างครับ โอเคอือหือ ไปอุ้ย เฮ้ย
Door is open.
เฮ้ย
The four seals have
พูดได้ด้วยเหรอ
the halls of
พูดได้ด้วยอุ้ยถ้า
my return.
ถ้าอย่างนี้มัน อย่าบอกนะว่า
I
โกโจ นายเองเหรอเนี่ยไม่ใช่หรอกคิดเองนะครับแม่งเดี๋ยวเกมมันจะไม่หลอนแล้ว อีโอ้โหแม่งกูว่าโดนแล้วแหละ
Not
เฮ้ยไอ้ผู้หญิงมึงมีหมัดปะเนี่ยตีนมีมือปะ มึงต่อยเลยมึงประตูมึงเปิดไม่ได้มึงก็ผลักไปดิวะ มึงรู้จักการเตะปะ มึงถีบไปเลยเนี่ยถีบเข้าไปเลยแล้วก็ฝ่าเข้าไปวิ่งโอ้โหแม่งมึงไม่มีความสามารถอะไรเลยเหรอมึงโตแต่ตัวจริงเลยเนี่ย
I
เร็วๆโอ้ยวิ่งหนี
I
กูไปไม่ได้หรอกฮะแม่งเกมมันร้อยกูอยู่ตรงนี้แหละยี่กูอยากวิ่งหนีแล้วแหละแต่มัน ถ้ากูวิ่งไปมันก็ติดอยู่ดีเพราะว่าคนโอ้ย เรียบร้อยฮะโดน จี เอ็ม โอ้โหมึงทะลุประตูมาอย่างนี้เลยเหรอเนี้ยโอ้ยรูปร่างแหมอันนี้เป็นการแสดงหรือเปล่าครับอุ้ย ลอยตัวหุ้ย อย่าบอกนะว่าผู้หญิงคนนี้ ไม่ใช่ดิ ต้องเรียกว่าอาจารย์โกโจเข้าสิง เอาละไฟปิดแล้ว กูว่าโดน แตก อุ้ยอ้าวไฟยังไม่ดับ กูว่าแตก <laughs> มึงไม่ต้องคิดอะไรเลย แตก แน่นอน เพราะว่ากูลุกไม่ได้ กูทำอะไรไม่ได้ กูดูเหมือนคนไม่มีปัญญาอ้วเอ้า อุ้ย เอาเมื่อกี้กูเห็นอะไรเมื่อกี้ โอ้ตาฝาดเหี้ย กูตาฝาดนึกว่าโผล่มาแล้ว เมื่อกี้เห็นมันหัวดำๆเลยไม่รู้อะ อุ้ย นี่ของจริง Dark Stone จบแล้ว ไป โอเคฮะ จบ demo กันแล้วนะฮะ นี่เป็นโดยเดโอ้ยโดยอะไร นี่เป็น demo นะทุกคนนะฮะ ทั้งหมดดีนะฮะ ก็นั่นนะครับผมใครที่อยากให้ผมเล่นตัวเต็มนะฮะ ไม่ต้องหรอกนะ กูไม่เล่น <laughs> นี่แค่ลองเล่นเฉยๆไง เออโอเค ไปเจอกันนะฮะ